สวัสดีครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับเสื้อที่ ลายเหมือนกันแต่ทำไมราคาถึงไม่เท่ากันนะครับมารอบก่อนเป็นดำกับขาวทำไมราคาไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูสายดำอีกตัวนะครับที่ผมว่าได้รับความนิยมค่อนข้างสูงแล้วก็ราคาไม่ค่อยตกนะครับมาดูกันเลย
มีแดงกับเขียวไหมครับ
อืมไม่มีครับวันนี้มีแต่ดำกับดำครับมาอ่ะ ทำไมราคามันถึงต่างกันนะครับ ผมขอเท้าความก่อนนะครับว่าบ้านเรานะครับถ้าเป็นเสื้อแนว แปดสิบ นะครับที่เป็นพวกสายดำนะครับเขาจะค่อนข้างเล่น ไซส์ที่ ค่อนข้างเล็กนะครับประมาณ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ดอ่ะพวกไซส์ประมาณนี้ครับราคามันจะสูงกว่าพวกไซส์ที่มันใหญ่กว่านะครับตัวนี้ก็เป็นหนึ่งข้อที่ราคามันต่างนะครับอีกข้อหนึ่งครับคือสภาพครับอย่างตัวเนี้ย สภาพถ้าดูผิวเผินนะครับมันจะไม่ค่อยต่างจากตัวนี้นะครับแต่ถ้าดูแบบใกล้ๆนะครับพวกตัวเนื้อผ้านะครับความ fade นะครับ มันค่อนข้างจะต่างกันนะครับเฮ้ยเฮ้ย
ดูใกล้ๆอ๋อดูเสื้อเหรอ
เฮ้ยนี่อ๋อดูเสื้อครับดูเสื้อความ fade นะครับตัวนี้จะดำกว่าราคาก็อาจจะต่างกันอยู่ประมาณ สองสามพันนะครับตัวนี้ก็ จะมีความ fade นิดนึงตัวป้ายนะครับตัวป้ายเหมือนกัน ตัวนี้จะมีตำหนินะครับนี่ตำหนินิดหน่อยนี่คือก็ทำให้ราคาเสียได้นะครับถ้าเป็นพวกเสื้อเสื้อแบบนี้นะครับดูความละเอียดอู้สวยมากตัวนี้ผมเห็นกี่ครั้งเนี่ยผมแบบ โคตรชอบอ่ะ อ่ะอีกเรื่องนะครับเรื่องสุดท้าย สาม ดี ราคาแพงไม่แพงนะครับดูที่หลังด้วยครับ ดูที่หลังนะครับ
หลังเสื้อ
หลังใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่หลังบ้านนะครับ อ่ะหลังเสื้อนะครับ หลังเสื้อก็มีส่วนทำให้ราคาแพงขึ้นนะครับอย่างตัวนี้มีหลังนะครับมีหลังแต่ราคาจริงๆก็เท่าๆกันนะ <laughs> ตอนนี้ไม่มีหลังแต่มันได้สภาพนะครับพอบวกลบไปแล้วราคาก็ไม่ต่างกันมาก อ่ะมันต่างกันอยู่ประมาณ สองสามพัน นะครับอ่ะคร่าวๆวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวไว้มีเสื้อสวยๆตัวไหนให้ชมอีกจะเอามาให้ดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ <laughs> ว่าแล้ว